สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ครัวอิ่มอร่อยนะคะ วันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะมาเสนอแนะเมนู แกงเผ็ดหอยแมลงภู่พี่น้องหอยแมลงภู่ครึ่งกิโล วันนี้เราจะแกงเผ็ดเราจะไม่ คั่วแล้ว มะเขือเปราะเราจะใส่มะเขือเปราะ ถั่วฝักยาวหั่น มะเขือพวง วันนี้เราจะใช้ใบกะเพราแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็กะปิอย่างดี น้ำพริกแกงใต้ เครื่องปรุงของเราก็มีน้ำปลา ลูกโดดไว้โรย แล้วก็หัวกะทิสดเรามาลงมือกันเลยพี่น้องมา เรามาลงมือกันเลย วันนี้เราจะแกงเผ็ด เราจะไม่แกงคั่วแล้ว กินแกงคั่วบ่อยแล้วกินแกงเผ็ดหอยแมลงภู่มั่ง อร่อยนะคะพี่น้อง เราจะพาดูพาทำกิน สิ่งแรกเราผัดหัวกะทิอ่าน้ำพริกก่อนจะได้หอม เรากะทิลง พริกแกงลงผัดเลยพี่น้อง วันนี้เผ็ดแน่พริกแกงใต้จ้ะ ผัดหอมได้ดีแล้วใส่หัวกะทิเลย วันนี้คั้นกะทิเองนะคะ นี่คั้นหัวกะทิเอง ใส่กะปิไปด้วยนะคะ เข้มข้น ส่วนผสมจะอยู่ข้างล่างนะคะ ตัดด้วยกะปิ วันนี้เราไม่มีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายก็หวานแปร่มอยู่ ผงปรุงรส สักช้อนชาเนื้อแล้วแต่พี่น้องกินไม่กินนะคะ เสร็จแล้วเอาผักที่ใส่ยากลงไปเลย หอยเราใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่ามันจะเละ ผักตัวไหนที่ว่ามันสุกยากเราใส่ไปก่อน เสร็จแล้วใส่มะเขือพวงลงไปพี่น้อง เขือพวงเขือพวง จะไม่ค่อยสวยหน่อยวันนี้ เราจะไม่เอาจนเละนะคะเอามะเขือน่ะพอดี เขือพวงจะไม่สวยนิดนึงวันนี้ เสร็จแล้วเราใส่ถั่วฝักยาวหั่นลงไปพี่น้องค่ะถั่วฝักยาวหั่น ปล่อยไว้ ขนาดนี้พอดีนะคะพี่น้องเราใส่ใบมะกรูดลงไปเลยใบมะกรูดฉีกฝอย ใบมะกรูดฉีกฝอย ตามด้วยใบกะเพราแดงเผ็ดร้อยแรงร้อนแรงพี่น้อง ปิดไฟเลย ร้อน โทษทีค่ะ พี่น้อง สี่ร้อยอีหลีอย่างที่เว้าเด้อบ่เนาะ เฮ้ย มันอร่อยกว่าแกงคั่วนะพี่น้องนะบอกเลยนะว่า ชิค มันแซ่บกว่าแกงคั่วแกงนัวเด้อนี่เด้อนี่เด้อ ข้าวสวยฮ้อนๆมันมันมันคล้ายๆแกงหอยโข่งบ้านเราพี่น้องแกงกะทิหอยโข่งแต่ไม่ใช่แกงคั่วนะคะแกงหอยโข่งใส่มะเขือ ใส่ดอกข่า ร้อนค่ะ โทษทีนะครับพี่น้องข้าวก็ร้อนแกงก็ร้อน หอยกับตัวพอดีคำ อือหือ อร่อยมากมันกะทิ มันหอย อืม ฟินเนาะ ขอโทษนะคะร้อน คล่องคอคล่องคอมัน กะทินี่ขูดเองคั้นเองนะคะพี่น้อง ซื้อมะพร้าวมาขูดเองเลย เราอยากกินมันบ้าน ข้าวก็ร้อนหอยก็ร้อน มะเขือเราจะไม่เอาเละเราเอาพอดี มันร้อนกินไม่ได้พี่น้อง อืม ค่ะ อีกคำนึงค่ะ เอาละเอาพอดีกับเวลาพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิหิวเด้อพี่น้อง ลองไปแกงกันนะคะ คล้ายๆหอยโข่งหอยจุ๊บบ้านเราแล้ว แกงกะทิใส่มะเขือใส่ ถั่วฝักยาวใส่มะเขือเปราะใส่กะทิใส่ใบโหระพาอร่อยค่ะ แล้วก็เราเบื่อแกงคั่วใบชะพูเรามาแกงกะทิกินนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่องอิ่มอร่อย Channel นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าครัวอิ่มอร่อย Channel มีเมนูอะไรมาเสนออีกนะคะ เมนูนี้วันนี้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ